Tesla ร่วมกับ Samsung เพื่อพัฒนาชิปขับขี่อัตโนมัติระดับ 5 นาโนเมตร ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 Tesla ได้เริ่มสร้างทีมสถาปนิกสำหรับการออกแบบชิป AI ของตนเอง ซึ่งนำทีมโดยจิม เคลเลอร์ เป้าหมายคือการออกแบบชิปที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูงสำหรับใช้ประมวลผลระบบขับขี่อัตโนมัติของรถ หรือ Full Self Driving ที่ทาง Tesla เรียกนั่นเอง จนกระทั่งในปี 2019 Tesla ได้เปิดตัวชิปสำหรับ Hardware 3.0 ซึ่งเป็นชิปที่ทาง Tesla วิจัยและพัฒนาขึ้นเอง โดยชิปรุ่นดังกล่าวนั้นให้ประสิทธิภาพสูงกว่ารุ่นเดิมถึง 21 เท่า สามารถประมวลผลได้ 2,300 เฟรมต่อวินาที จากเดิมที่ทำได้ 110 เฟรมต่อวินาที ซึ่งชิปตัวเก่าที่ใช้ในฮาร์ดแวร์ 2.5 นั้นเป็นชิปของ NVIDIA ข่าวล่าสุดมีรายงานจากเกาหลีระบุว่า Tesla ร่วมกับ Samsung เพื่อพัฒนาชิประดับ 5 นาโนเมตรสำหรับประมวลผลระบบขับขี่อัตโนมัติ สำหรับ Samsung นั้นปัจจุบันก็เป็นพันธมิตรในการผลิตชิปฮาร์ดแวร์ 3.0 ให้กับ Tesla อยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามชิปนั้นยังคงเป็นเทคโนโลยีระดับ 14 นาโนเมตรอยู่ สำหรับชิประดับ 5 นาโนเมตรนั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะใหม่ ในการผลิตเชิงพาณิชย์นั้นเพิ่งจะมีการนำมาใช้จริงเมื่อปีที่แล้ว โดยจะสามารถพบเห็นได้ในสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดในบางรุ่น เช่น iPhone 12 ของ Apple ส่วนชิปตัวใหม่ของ Tesla นั้น ระบุว่าจะมีแผนผลิตในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2021 นี้ นั่นหมายความว่าเราจะไม่ได้เห็นชิปรุ่นใหม่ของ Tesla ในรถยนต์ทุกรุ่นในปี 2021 นี้อย่างแน่นอน เรียกว่านำหน้าไม่รอใครเลยจริงๆสำหรับ Tesla เพราะหากยังพอจำกันได้ มีข่าวว่าวิศวกรของ Toyota ได้นำชิปของ Tesla ไปชำแหละ และกล่าวยอมรับว่าเทคโนโลยีของ Tesla นั้นนำหน้า Toyota อยู่มากถึง 6 ปี และตอนนี้ Tesla กำลังก้าวไปอีกขั้นแล้ว การที่จะมีค่ายานยนต์อื่นๆตามทันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับทิศทางของรถยนต์ไฟฟ้า ในอนาคตจะล้ำหน้าได้ถึงระดับไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ